สวัสดีครับ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านพบกับผมนนท์ นาวินอดีตทหารพรานจู่โจมจากชุดควบคุมและประสานงานโครงการห้าหนึ่งสามค่ายปักธงชัยเราก็มาพบกันเป็นประจำในช่วงบ่ายๆของทุกวันสำหรับคลิปนี้ก็จะนำเรื่องราวเหตุการณ์ในอดีตเมื่อ สี่สิบเอ็ด ปีที่แล้วมาเล่าให้ฟังในช่วง สี่สิบเอ็ด ปีที่แล้วนะครับก็มีเรื่องราวเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในประเทศชาติบ้านเมืองของเราค่อนข้างเยอะนะครับโดยเฉพาะเรื่องราวของขุนส่าราชายาเสพติดโลกนะครับขณะนั้นก็มีอิทธิพลในพื้นที่ทางภาคเหนือนะครับจากนั้นเมื่อทางราชการหน่วยงานของกองทัพบกเขาตรวจพบนะครับก็ได้มีการส่งกำลังทหารเข้าไปปราบปรามกวาดล้างภายใต้แผนยุทธการบ้านหินแตกเรื่องราวเนื้อหามันจะเป็นไปอย่างไรนั้นเดี๋ยวเราไปติดตามพร้อมกันเลยครับ ปฏิบัติการลับที่เกิดขึ้นเมื่อเรา สี่สิบเอ็ด ปีก่อนในยุครุ่งเรืองของขุนส่าราชายาเสพติดระดับโลกผู้มีกองกำลังหลายพันนายและอิทธิพลกว้างขวางไปทั่วพื้นที่สามเหลี่ยมทองคำนำไปสู่ภารกิจลับนอกประเทศของนักรบนิรนามและกองกำลังไม่ทราบฝ่ายที่เข้าทำลายโรงงานผลิตเฮโรอีนของขุนส่าและนำไปสู่การเปิดปฏิบัติการเต็มรูปแบบในแผนยุทธการบ้านหินแตกทำลายหลักฐานที่มั่นหลักของขุนส่าท่ามกลางความวุ่นวายของในช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่สองลัทธิคอมมิวนิสต์กำลังแพร่กระจายเข้าสู่ภูมิภาคอินโดจีนตั้งแต่จีนลงมาถึงจีนประเทศลาวในไทยเวียดนามรวมถึงพม่าหรือเมียนมาในปัจจุบันส่งผลให้สถานการณ์ในประเทศแถบนี้มีความวุ่นวายจากการสู้รบของกลุ่มต่างๆในแนวคิดทางการเมืองและการปกครองต่างกันสามเหลี่ยมทองคำแหล่งผลิตฝิ่นแหล่งใหญ่ ตั้งแต่ในช่วงปีพุทธศักราช สองพันสองร้อยสี่สิบสาม ชาวจีนรู้จักฝิ่นและสูบฝิ่นจากการนำเข้าผ่านทางพ่อค้าชาวโปรตุเกสที่นำฝิ่นมาจากทางแถบเปอร์เซียอินเดียทำให้ฝิ่นในประเทศจีนได้รับความนิยมมากขึ้นเรื่อยๆและแพร่กระจายในภูมิภาคอย่างรวดเร็วจนทำให้หลายประเทศประกาศสงครามฝิ่นจึงทำให้การปลูกฝิ่นกลายเป็นเรื่องต้องห้ามและต้องลักลอบปลูกในพื้นที่ห่างไกลความขัดแย้งระหว่างขั้วอำนาจเก่าใหม่ในจีนลาวจากการกระจายลัทธิคอมมิวนิสต์และการที่พม่าได้รับเอกราชจากอังกฤษก่อให้เกิดการต่อสู้กองกำลังต่างๆในสามเหลี่ยมทองคำขึ้นอย่างต่อเนื่องกลายเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้การเพาะปลูกค้าฝิ่นเฟื่องฟูขึ้นอย่างมากตั้งแต่ช่วงก่อนปีพุทธศักราช สองพันหนึ่ ห้าร้อย ฝิ่นกลายเป็นพืชเศรษฐกิจที่สร้างรายได้ให้กับกองกำลังชนกลุ่มน้อยต่างๆเพื่อใช้เป็นเงินทุนในการต่อสู้เกิดขึ้นและสร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำอย่างมากชนเผ่าต่างๆหันมาปลูกฝิ่นกันเพิ่มมากขึ้นปลูกง่ายกว่าข้าวทำให้ผลผลิตฝิ่นในพื้นที่สามเหลี่ยมทองคำเพิ่มขึ้นจาก สามสิบ ตันเป็น สามร้อย ถึง หกร้อย ตันสิงโตคู่เหยียบโลกเฮโรอีนเป็นหนึ่งในผลิตที่เกิดขึ้นจากการกรีดเอาน้ำจากฝิ่นสุกเป็นวัตถุดิบหลักร่วมกับกระบวนการทางเคมีนำไปสู่การสกัดเป็นมอร์ฟีนและสังเคราะห์เป็นเฮโรอีนตามรายงานการนำเข้าสารเคมีบางชนิดที่เป็นวัตถุดิบในการผลิตเฮโรอีนในช่วงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่ พบว่าประเทศไทยมีการเหล่านี้เป็นจำนวนหลายแสนกิโลกรัมทั้งที่ก่อนหน้านั้นอยู่ในระดับเพียงไม่กี่พันกิโลกรัมเท่านั้นและส่วนใหญ่ถูกส่งขึ้นไปยังพื้นที่จังหวัดเชียงรายเชียงใหม่ก่อนเล็ดลอดออกไปยังโรงงานยาเสพติด เฮโรอีนในยุคแรกที่ผลิตได้นั้นส่วนใหญ่เป็นเฮโรอีนในเบอร์สามบางครั้งถูกเรียกว่าแป้งเทาเนื่องจากมีสารแปลกปลอมเจือปนอยู่มากจากข้อจำกัดในด้านกระบวนการผลิตวัตถุดิบต่างๆแต่ในภายหลังได้มีการนำนักเคมีจากไต้หวันเข้ามายังโรงงานผลิตบริเวณสามเหลี่ยมทองคำและสามารถผลิตเฮโรอีนเบอร์สี่ที่เป็นเกรดสูงกว่ามีความบริสุทธิ์มากกว่าและเป็นที่ต้องการของตลาดเป็นอย่างมาก ในช่วงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ มีรายงานระบุว่าการผลิตเฮโรอีนในพื้นที่สามเหลี่ยมทองคำนี้คิดเป็นปริมาณมากกว่าปีละ สามสิบ ตันและในจำนวนนี้เกิดขึ้นจากโรงงานผลิตของขุนส่าเป็นส่วนใหญ่ว่ากันว่าราว เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ผลิตได้ในพื้นที่สามเหลี่ยมทองคำคือตาสิงโตคู่เหยียบโลกจากอิทธิพลของขุนส่าและกองกำลังจำนวนมากในพื้นที่ทำให้สามารถผลิตได้มากขนส่งได้สะดวกจากการตียี่ห้ออย่างชัดเจนและเฮโรอีนเป็นที่ส่งออกไปนั้นมีคุณภาพดีมีความบริสุทธิ์สูงเป็นผงแป้งสีขาวผงละเอียดราวกับแป้งทำอาหารที่พบเห็นได้ในปัจจุบันทำให้เป็นที่ต้องการจากพ่อค้ายาเสพติดทั่วโลกในช่วงที่ขุนส่ารุ่งเรืองนั้นคาดกันว่าเฮโรอีนราวหนึ่งส่วนสี่ที่ขายอยู่ในทั่วโลกคือสิงโตคู่เหยียบโลกของขุนส่านั่นเองขุนส่าจึงกลายเป็นราชายาเสพติดที่หลายประเทศต้องการตัวมากที่สุดก่อนจะเป็นราชายาเสพติดขุนส่ามีชื่อภาษาจีนเรียกว่าจางซีฟูเกิดทางตอนเหนือของรัฐฉานภายหลังเกิดได้ราวสี่ปีพ่อของขุนส่าก็เสียชีวิตลงต้องไปอยู่กับปู่และต่อมาญี่ปุ่นเข้ายึดพม่าเกิดการต่อสู้ขึ้นไปทั่วประเทศขุนส่าจึงต้องออกจากโรงเรียนเข้าร่วมกับกองกำลังเพื่อต่อสู้กับญี่ปุ่น ในขณะเดียวกันกองกำลังพรรคก๊กมินตั๋งที่พ่ายแพ้สงครามให้กับคอมมิวนิสต์จีนได้ถอยร่นจากยูนานลงมายังบริเวณรัฐฉานและทำให้เข้ามาพัวพันกับการปลูกฝิ่นเฮโรอีนในพื้นที่บริเวณสามเหลี่ยมทองคำแห่งนี้ด้วยเหตุที่ต้องต่อสู้กับกองทัพปลดแอกของจีนรวมถึงกองทัพพม่า แม้ว่าญี่ปุ่นจะยอมแพ้สงครามและจบการสู้รบกับญี่ปุ่นแล้วแต่การมาของพรรคก๊กมินตั๋งที่เขายึดเมืองลอยมอทรัพย์สินของปู่ถูกยึดจึงได้นำกำลังเข้าต่อสู้กับสมาชิกก๊กมินตั๋งแม้ว่าจะชนะในการรบแต่ก็ถูกไล่ล่าจนต้องหลบหนีและซ่อนตัวในเมืองอื่นๆก่อนเข้าร่วมกับพันเอกมองช่วยผู้บัญชาการภาคตะวันออกของกองทัพพม่าในฐานะกองกำลังอาสาต่อสู้กับพรรคก๊กมินตั๋งเนื่องจากพม่ามองว่าการมาของกองกำลังพรรคก๊กมินตั๋งนั้นเป็นภัยคุกคามในช่วงเวลาหลายปีที่ผ่านมาโดยขุนส่าเข้าร่วมในกองกำลังต่อสู้และกับสิทธิในการค้าในพื้นที่โดยมีฝิ่นเป็นสินค้าหลักของภูมิภาคนี้จากการกระจายของลัทธิคอมมิวนิสต์ทำให้สหรัฐมีบทบาทในภูมิภาคกองกำลังของพรรคก๊กมินตั๋งนี้ได้รับการสนับสนุนจาก ซี ไอ เอ เพื่อเป็นแนวรบต่อต้านการขยายอำนาจของลัทธิคอมมิวนิสต์รวมถึงในสงครามเวียดนามมีความต้องการใช้เฮโรอีนมากขึ้นจากความต้องการของทหารอเมริกันทำให้การค้าฝิ่นเฮโรอีนมีความต้องการมากขึ้นโดยเฉพาะเฮโรอีนเบอร์สี่ที่มีความบริสุทธิ์สูงทำให้มีการนำ เคมีที่มีความเชี่ยวชาญจากต่างประเทศเข้ามาในพื้นที่สามเหลี่ยมทองคำเพื่อผลิตเฮโรอีนบริสุทธิ์ตามที่ตลาดต้องการและการค้าฝิ่นเฮโรอีนจึงกลายเป็นธุรกิจหลักของสามเหลี่ยมทองคำในขณะนั้นซึ่งผลผลิตฝิ่นในตลาดโลกเกินครึ่งมาจากที่นี่ในขณะที่นักเคมีกลายเป็นบุคคลสำคัญที่มีกองกำลังคุ้มกันเป็นการเฉพาะและเมื่อใดก็ตามที่มีการปะทะนักเคมีเหล่านี้จะเป็นกลุ่มแรกที่ได้รับการคุ้มครองและพาหลบหนี จากเม็ดเงินจำนวนมหาศาลที่ได้มาถูกใช้ในการจัดหาอาวุธในการสู้รบจากความขัดแย้งระหว่างกลุ่มต่างๆทั้งจากปัญหาด้านการเมืองชนชาติถิ่นที่อยู่อาศัยและเป็นเหตุผลหลักที่หลายกลุ่มอ้างเป็นเหตุผลหนึ่งที่ถูกใช้อ้างถึงความจำเป็นในการผลิตยาเสพติดในพื้นที่สามเหลี่ยมทองคำและนำไปสู่สงครามฝิ่นในพื้นที่ระหว่างกลุ่มต่างๆขุนส่าเคยถูกทางการพม่าจับกุมตัวไปไว้ที่เรือนจำมันทะเลเป็นเวลาห้าปีก่อนที่คนสนิทของขุนส่าจับตัวแพทย์ชาวรัสเซียสองคนและใช้เป็นเหตุผลต่อรองแลกตัวเชลยกับการปล่อยขุนส่าในครั้งนั้นสหรัฐเข้ามาช่วยไกล่เกลี่ยกับทางการพม่าผ่านทางการไทยผลสรุปในครั้งนั้นทางการพม่าได้ตัดสินใจใช้การกักบริเวณขุนส่าแทนโทษจำคุกแลกกับการปล่อยตัวแพทย์ชาวรัสเซียหลังจากกักบริเวณได้ไม่นานขุนส่าก็หนีออกมาและก่อตั้งกองกำลังโดยระบุเป้าหมายว่าเพื่อการปลดปล่อยรัฐฉานและในครั้งนี้ขุนส่าได้แพร่ขยายอิทธิพลไปอย่างมากในพื้นที่สามเหลี่ยมทองคำมากขึ้นทั้งในแง่ของกองกำลังแนวร่วมจากชนกลุ่มน้อยทั้งหลายภายในประเทศไทยเม็ดเงินที่ได้ส่วนหนึ่งนำมาใช้ในบทบาทของพ่อพระที่ช่วยพัฒนาความเจริญในด้านต่างๆในพื้นที่ อาศัยอยู่ด้วยส่งผลให้ชาวบ้านที่ได้รับประโยชน์กลายเป็นมวลชนที่คอยปกป้องขุนส่าไปในตัวไม่นับการจ่ายเงินใต้โต๊ะให้กับเจ้าหน้าที่ในพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นไทยลาวพม่าเพื่อเปิดทางในการขนส่งลำเลียงวัตถุดิบและยาเสพติดติดได้อย่างสะดวกสบายในการลำเลียงยาเสพติดและวัตถุดิบต่างๆปฏิบัติการลับนอกประเทศการพูดคุยหารือในระดับผู้บัญชาการระดับสูงตั้งแต่พลเอกเปรมติณสูลานนท์ในฐานะนายกรัฐมนตรีหลังจากที่มีการหารือกับต่างประเทศภายหลังข้อมูลระบุว่าเป็นสหรัฐในการจัดการปัญหายาเสพติดในพื้นที่สามเหลี่ยมทองคำโดยมีพลเอกชวลิตยงใจยุทธเป็นคนรับคำสั่งก่อนประสานกับเจ้าหน้าที่ระดับสูงในหน่วยงานต่างๆเช่นกระทรวงการต่างประเทศสภาความมั่นคงปปส เพื่อหาแนวทางในการดำเนินการโดยข้อยุติที่ได้ว่ามีทางเดียวที่จะดำเนินการได้คือต้องใช้ปฏิบัติการทางทหารเข้าไปแก้ไขที่ต้นตอของปัญหาคือโรงงานผลิตเฮโรอีนในฝั่งประเทศพม่าและฝั่งประเทศไทยซึ่งหากการปฏิบัติในประเทศเพียงอย่างเดียวก็จะไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้เบ็ดเสร็จเด็ดขาดซึ่งสหรัฐจะมีการสนับสนุนช่วยเหลือในด้านอาวุธอุปกรณ์ต่างๆรวมถึงทุนดำเนินการที่ทำเป็นปฏิบัติการครั้งนี้ผ่านหน่วยปราบปรามยาเสพติดของสหรัฐหรือ ดี อี เอ ไม่นับหน่วยอื่นที่ปฏิบัติการอยู่เบื้องหลัง ซึ่งปฏิบัติการในครั้งนี้ผลการประเมินการดำเนินการนั้นพบว่าการส่งกำลังทหารในลักษณะที่เป็นทางการหรือการเคลื่อนย้ายกำลังแบบปกตินั้นเป็นไปไม่ได้เนื่องจากเป็นที่ตั้งของโรงงานยาเสพติดอยู่หลายจุดนอกประเทศและหากมีการเคลื่อนย้ายกำลังพลเข้าพื้นที่ไม่มีทางที่ขุนส่าจะไม่รู้จากบรรดาเครือข่ายของขุนส่าที่ได้จ่ายเงินไว้เมื่อข่าวรั่วการย้ายโรงงานวัตถุดิบนักเคมีหนีไปตั้งโรงงานแห่งใหม่ก็จะเกิดขึ้นและสืบสวนก็ต้องเริ่มนับหนึ่งใหม่ดังนั้นข้อสรุปจึงอยู่ที่การจัดกองกำลังจู่โจมชุดพิเศษขนาดเล็กลักลอบผ่านแนวของกองกำลังขุนส่าเข้าไปยังพื้นที่เป้าหมายเพื่อปฏิบัติภารกิจ หลังผลการประชุมได้ข้อสรุปกองทัพบกจึงได้รับนโยบายลงมาเพื่อดำเนินการต่อในด้านของการนำกำลังพลที่มีความพร้อมและมีความสามารถจากหลายๆหน่วยนำมาฝึกในภารกิจลับและเสี่ยงตายในครั้งนี้โดยกำลังพลที่มาเข้าร่วมนั้นไม่มีใครรู้ว่าจะต้องไปสู้กับใครที่ไหนอย่างไรและเมื่อไหร่รู้เพียงว่าเป็นภารกิจที่เสี่ยงตายผู้ที่เกี่ยวข้องทุกคนก็ทราบรายละเอียดเฉพาะที่จำเป็นเท่านั้น กองกำลังไม่ทราบฝ่ายทลายรังขุนส่าในการดำเนินปฏิบัติงานได้มีการจัดเตรียมกำลังรบในชุดจู่โจมคัดเลือกและนำมาฝึกอย่างต่อเนื่องตลอดระยะเวลาหลายเดือนของการเตรียมตัว มีการฝึกเจ้าหน้าที่ด้านการข่าวเพื่อทำหน้าที่เป็นสายเข้าไปแฝงตัวในพื้นที่ซึ่งสายที่ส่งแฝงตัวเข้าไปเก็บรวบรวมข้อมูลซึ่งสามารถได้รับความไว้วางใจให้ร่วมกับกองกำลังในการขนย้ายยาเสพติดอยู่หลายครั้งสามารถชี้เป้าหมายสำคัญไม่ว่าจะเป็นเส้นทางลำเลียงยาเสพติดโรงงานผลิตจุดกบดานของขุนส่าและกองกำลังคุ้มกันรวมถึงข้อมูลด้านอาวุธยุทโธปกรณ์ของกองกำลังขุนส่าอีกด้วย เมื่อได้รับข้อมูลที่ชัดเจนแล้วก็ได้ส่งชุดหน่วยลับชุดควบคุมและประสานงานโครงการ ห้าหนึ่งสี่ ออกปฏิบัติภารกิจ ในปลายปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ โดยมีเป้าหมายคือเข้าไปทำลายโรงงานยาเสพติดในฐานะของกองกำลังไม่ทราบฝ่ายเนื่องจากเป็นปฏิบัติการนอกประเทศไทยลึกเข้าไปในพื้นที่ฝั่งประเทศพม่ากว่า สิบ กิโลเมตรจึงไม่สามารถเปิดเผยสังกัดหรือแม้แต่ให้การสนับสนุนใดๆอย่างเป็นทางการได้โดยทั้งหมดขึ้นรถออกจากค่ายปักธงชัยอำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมาทั้งหมดอยู่ในชุดเหมือนบุคคลทั่วไปมุ่งหน้าสู่จังหวัดเชียงรายโดยไปถึงในช่วงราวประมาณ ยี่สิบสามนาฬิกาก็ได้เปลี่ยนชุดออกปฏิบัติการข้ามลำน้ำไปยังฝั่งประเทศพม่ามุ่งหน้าโรงงานยาเสพติดของขุนส่าใช้การเดินทางในช่วงกลางคืนหลบซ่อนตัวในช่วงเวลากลางวันเมื่อหลบกองกำลังของขุนส่าหลายกองร้อยเข้าสู่พื้นที่เป้าหมายตลอดระยะเวลาของการเดินทางหลายวันก็พบกับกองกำลังขุนส่าที่เป็นยามรักษาการครั้งแรกซึ่งมีการหลบหนีไปได้หนึ่งรายทำให้พื้นที่โรงงานมีการยกระดับการป้องกันเพิ่มมากขึ้นมีการเคลื่อนย้ายนักเคมีที่ผลิตยาออกไปยังพื้นที่อื่นหน่วยกล้าตายของฝ่ายไทยจึงตัดสินใจกระจายกำลังเข้าโจมตีในช่วงค่ำซึ่งผลการปะทะกันทำให้โรงงานผลิตเฮโรอีนถูกเผาทำลายทั้งหมดแม้ว่าจะมีบางส่วนที่ถูกขนย้ายออกไปแต่ก็เชื่อว่าไม่มากนักหลังเสร็จสิ้นภารกิจทำลายโรงงานเรียบร้อยกองกำลังในจุดนี้ถูกตีแตกกระจายออกไปกองร้อยฐานพรานจู่โจมก็ได้ถอนตัวกลับเมื่อมาถึงบริเวณสันปันน้ำชายแดนไทยพม่ากองกำลังของขุนส่าได้วางกำลังดักรออยู่แล้วด้วยชัยภูมิที่ดีกว่าอยู่บนสันเขาด้วยความชำนาญพื้นที่รวมถึงจำนวนที่มากกว่าทำให้ได้เปรียบในการสู้รบครั้งนี้และเป็นฝ่ายไล่ล่าหน่วยเชปเปอร์ทหารพรานจู่โจมจากชุดควบคุมและประสานงานโครงการ ห้าหนึ่งสี่ ของไทยที่ต้องหลบหนีตามลำแม่น้ำคำซึ่งขากลับนี้เองที่ทำให้หน่วยทหารของไทยเสียชีวิตเจ็ดนายและได้รับบาดเจ็บอีกหลายนายโดยเฉพาะร้อยโทอัครพลจิตพรหมาซึ่งเป็นหัวหน้าชุดได้เสียชีวิตในภารกิจนี้ด้วยหลังจากนั้นได้มีการจัดชุดควบคุมและประสานงานโครงการ ห้าหนึ่งสี่ ขึ้นมาใหม่เป็นชุดปฏิบัติการลับย้ายค่ายฝึกจากปักธงชัยอำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมาไปยังพื้นที่ค่ายประตูผาจังหวัดลำปางและเป็นหน่วยรับที่อยู่ในขณะนั้นในภารกิจแทรกซึมและทำลายแหล่งผลิตยาเสพติดอย่างต่อเนื่องในช่วงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย ยี่สิบเก้า หลังจากปฏิบัติการของหน่วยกล้าตายชุดควบคุมและประสานงานโครงการห้าหนึ่งสี่เข้าตีโรงงานได้สำเร็จประสบผลสำเร็จเรียบร้อยกองกำลังของขุนส่าส่วนหนึ่งกลับมารวมตัวกันที่บ้านหินแตกอีกครั้งซึ่งถือว่าเป็นฐานที่มั่นของกองกำลังขุนส่าทำให้รัฐบาลไทยตัดสินใจเปิดปฏิบัติการอีกครั้งเพื่อจับกุมขุนส่าที่บ้านหินแตกตำบลแม่คำอำเภอแม่จันจังหวัดเชียงรายซึ่งเป็นจุดที่ระบุแน่ชัดจากสายลับที่แฝงตัวเข้าไปปฏิบัติหน้าที่ว่าขุนส่าได้มาอาศัยอยู่ในพื้นที่และครั้งนี้เป็นการปฏิบัติในพื้นที่ของประเทศไทยจึงได้มีการวางแผนปฏิบัติการแบบเต็มรูปแบบโดยมีการสนธิกำลังจากหลายหน่วยด้วยกันรวมถึงชุดควบคุมและประสานงานโครงการห้าหนึ่งสี่และชคห้าหนึ่งสามค่ายปักธงชัยโดยปฏิบัติการในครั้งนี้เกิดขึ้นในช่วงวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า โดยมีเป้าหมายที่กองบัญชาการกองกำลังซึ่งเป็นบ้านของขุนส่าที่ตั้งหน่วยอารักขาบ้านพักเสนาธิการทางทหารจุดสนับสนุนเช่นที่ตั้งจุดวิทยุสื่อสารคลังแสงเป็นต้นหน่วยทหารและตำรวจตระเวนชายแดนได้กระจายกำลังปิดล้อมพื้นที่บ้านหินแตกและมีความพยายามในการเจรจาให้วางอาวุธและเข้ามอบตัวต่อเจ้าหน้าที่ผลของการเจรจาไม่เป็นผลกองกำลังของขุนส่าได้ใช้อาวุธยิงโต้ตอบกลับมาแทนคำตอบนำไปสู่การใช้กำลังเข้าปะทะโดยในการปะทะนั้นตำรวจตระเวนชายแดนซึ่งเป็นชุดที่เข้าพื้นที่บริเวณด้านหน้าของบ้านหินแตกได้รับบาดเจ็บหลายนายและมีรายงานผู้เสียชีวิตจากการปะทะกันซึ่งกองกำลังของขุนส่านั้นถือว่าเป็นกองกำลังที่มีอาวุธสนับสนุนที่ทันสมัยมีทั้ง เอ็ม สิบหก เอ เค สี่สิบเจ็ด หรือว่าอาก้ารวมถึงเครื่องยิงลูกระเบิดชนิดต่างๆนอกจากนี้สภาพที่ตั้งของบ้านขุนส่าอยู่บนพื้นที่สูงมีความชำนาญในพื้นที่จึงทำให้ค่อนข้างได้เปรียบในเรื่องของการรบอย่างไรก็ตามผลการปฏิบัติงานก็สามารถเข้ายึดพื้นที่เป้าหมายได้สำเร็จสามารถยึดอาวุธได้เป็นจำนวนมากกองกำลังของขุนส่าบางส่วนแตกพ่ายและล่าถอยออกไปบางส่วนปะทะกับกองกำลังตำรวจตระเวนชายแดนและอาสาสมัครทหารพรานจู่โจมจากค่ายปักธงชัยที่ตรึงกำลังอยู่ทางการไทยได้ตรวจยึดอาวุธต่างๆได้เป็นจำนวนมากทั้งอาวุธปืน เอ็ม สิบหก และเครื่องยิงลูกระเบิด เอ็ม เจ็ดสิบเก้า แล้วก็ระเบิดมือและลูกกระสุนปืนอีกเป็นจำนวนมากซึ่งขุนส่าแม้ว่าจะหนีไปได้แต่ก็มีความเสียหายทั้งในส่วนของฐานที่มั่นหลักอาวุธและยาเสพติดรวมถึงวัตถุดิบต่างๆแต่ก็ยังคงรวบรวมกองกำลังและยังผลิตยาเสพติดในเวลาต่อมาส่วนชุดควบคุมและประสานงานโครงการห้าหนึ่งสี่ก็ยังคงเดินหน้าออกปฏิบัติภารกิจอย่างต่อเนื่องในหลายๆครั้งในการทำลายแหล่งผลิตยาเสพติดของขุนส่าในฐานะนักรบนิรนามหรือกองกำลังไม่ทราบฝ่ายรวมถึงภารกิจ ส่วนกองทัพรัฐฉานเปลี่ยนชื่อเป็นกองทัพเมืองไตและเข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งของสภาปฏิวัติไทยเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้า ร้อยยี่สิบแปด ประเทศไทยหลุดพ้นข้อกังหาแหล่งยาเสพติดจากการปฏิบัติการบ้านหินแตกทำให้ขุนส่าหลบหนีออกนอกประเทศไปได้พร้อมกองกำลังบางส่วนไปตั้งหลักในฝั่งประเทศของพม่าและยังคงผลิตยาเสพติดส่งออกอย่างต่อเนื่องและพื้นที่บริเวณสามเหลี่ยมทองคำยังคงถูกใช้เป็นฐานการผลิตยาเสพติดอย่างต่อเนื่องโดยอ้างความจำเป็นการจัดการหาอาวุธเพื่อต่อสู้กับรัฐบาลทหารพม่าผลการปฏิบัติงานทลายแหล่งผลิตยาเสพติดและฐานที่มั่นของขุนส่าในครั้งนั้นทำให้ภาพลักษณ์ของประเทศไทยบนเวทีโลกดีขึ้นจากการถูกมองว่าเป็นประเทศต้นทางของยาเสพติดจำนวนมากและสหรัฐอเมริกาได้ชื่นชมทางการไทยเป็นอย่างมากและข้อสงสัยต่างๆที่ไทยเกี่ยวข้องกับปัญหาของยาเสพติดได้หมดไปทำให้ไทยกับสหรัฐอเมริกามีความสัมพันธ์อันดีและเดินหน้าความร่วมมือด้านต่างๆตลอดมา ก่อนที่ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง สหรัฐอเมริกาออกหมายจับขุนส่าในฐานลักลอบนำเข้ายาเสพติดเข้าสู่สหรัฐอเมริกาจำนวนกว่า หนึ่งพัน ล้านตันพร้อมทั้งค่าหัวขุนส่า สอง ล้านเหรียญสหรัฐ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ขุนส่าประกาศวางอาวุธมอบตัวกับรัฐบาลทหารพม่าและสลายกองกำลังกองทัพเมืองไตโดยในช่วงแรกมีการรายงานว่าขุนส่ายังคงมีส่วนพัวพันกับการผลิตยาเสพติดบางส่วนก่อนที่จะมาเสียชีวิตในช่วงปลายปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ในวัย เจ็ดสิบสี่ ปี ซึ่งในปัจจุบันสามเหลี่ยมทองคำยังถือว่าเป็นหนึ่งในแหล่งผลิตฝิ่นและเฮโรอีนที่ยังคงดำเนินการโดยชนกลุ่มน้อยต่างๆรวมถึงเครือข่ายคนใกล้ชิดของขุนส่าเดิมที่ยังคงผลิตยาเสพติดส่งออกไปจำหน่ายอย่างทั่วโลก